สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวยพามาอยู่ที่โชว์รูมค่ะรถยนต์มือ2นะคะ V88 สาขาบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวยก็มีรถ Isuzu All New นะคะ มาให้ได้ชมกันถึง 2 คันเลยนะคะสำหรับ 2 คันนี้นะคะ คันแรกนะคะ จะเป็น Isuzu All New 10 ประตูปี 2012 นะคะ ส่วนคันที่ 2 นะจ๊ะ จะเป็น Isuzu All New Cab ปี 2015 นะคะสำหรับรถ 2 คันนี้นะคะ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะ สามารถแวะเข้ามาชมตัวรถทั้ง 2 คันนี้ได้เลยนะคะ รถจอดอยู่ที่ V88 สาขาบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะ โชว์รูมตั้งอยู่ถนนบางพลีกิ่งแก้วนะคะ อยู่บนถนนเส้นเดียวกับมูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะ จุดสังเกตของทางโชว์รูมนะคะ จะติดกับปั๊มน้ำมันบางจากนะคะ เปิดให้บริการทุกวันที่นี่ไม่มีวันหยุดนะจ๊ะ ตั้งแต่เวลา 8:30 นนะคะ ปิดบริการ 17:30 น.ค่ะ ใครสนใจนะคะ อยากแวะเข้ามาชมรถที่โชว์รูมนะคะ ก็สามารถโทรนัดหมายสวยล่วงหน้าได้เลยนะจ๊ะ ที่ 081-274-4654 นั่นเองค่ะ สำหรับคันแรกนะคะก็เป็นคันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้ต้องบอกว่าคุณพี่ท่านใดที่มองหารถไว้ใช้นะคะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะคะ สวยขอแนะนำรถครอบครัวนะคะ เป็น All New 10 ประตูคันนี้เลยนะคะ แต่งสวยๆซิ่งๆนะคะ ทางโชว์รูม V88 นะคะ แต่งโรเตี้ยให้นะคะลงแม็กใหม่ยางใหม่ขอบ 18 ให้เลยนะคะ ชุดหนึ่งนะคะสำหรับล้อแม็กตัวนี้เป็นแม็กใหม่ยางใหม่ขอบ 18 เลยนะคะ ที่ทางโชว์รูมของเราได้แต่งเพิ่มเติมให้นะคะ แล้วก็ชุดอุปกรณ์โรเตี้ยนะคะสำหรับคันนี้ขายอยู่ที่ 449,000 บาทนะคะ ใช้เงินดาวเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 39,000 บาทนะคะ ค่างวด 7 ปีนะคะ จะผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ 7,600 กว่าบาทค่ะ แต่สำหรับพี่ๆท่านใดที่ต้องการผ่อนให้ระยะเวลามันสั้นลงนะคะ ต้องการผ่อน 6 ปี ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ 6 ปีคันนี้ค่างวดจะอยู่ที่เดือนละประมาณ 8,500 กว่าบาทนั่นเองค่ะ ใครสนใจนะคะ อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถคันนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามสดเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ ที่ 081-274-4654 นั่นเองค่ะ คอนโซลด้านหน้าเป็นโทนสีดำนะคะ คันนี้ระบบเกียร์เป็นเกียร์ manual เกียร์ธรรมดามี 5 speed นะคะ ในส่วนของแอร์ก็เป็นแบบ manual นะคะ ใช้มือปรับนะคะ เครื่องเล่น CD วิทยุ FM AM สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะผ้าสีครีมนะคะ ตัวเบาะคู่หน้าเป็นเบาะผ้าสีครีมเหมือนกับด้านหลังตรงนี้เลยนะคะสำหรับเบาะคู่หน้านะคะ ทางโชว์รูมของเราแถมที่หุ้มเบาะหนังให้นะคะ ตัวนี้ทางโชว์รูมของเราแถมให้นะจ๊ะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซี เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ ตัวนี้เป็นรถยนต์ปี 2012 นะคะ ต้องบอกว่าเป็น Isuzu All New ตัวแรกนะคะ เป็นเครื่อง 2,500 เครื่องเดิมนะคะ ตัวนี้ตัวเครื่องทางร้านของเราไม่ได้มีการดัดแปลงหรือแต่งเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นนะคะ เครื่องเดิมนะคะ กระบะนะคะพ่นสีมาสวยงามเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะคะคันนี้ ออกรถไปนะคะ สวยมีโปรให้ขับฟรีที่ 30 วันถึง 45 วันนะคะ มีโปรให้ขับฟรีด้วย เดี๋ยวสวยมีบริการล้างขัดปั่นสีให้นะคะ ตรวจเช็คความเรียบร้อยของตัวรถให้นะจ๊ะ ก่อนที่จะส่งมอบรถให้กับพี่ๆนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดใครสนใจตัวรถคันนี้ก็สามารถเป็นเจ้าของตัวรถคันนี้ได้เช่นกันนะคะ เพียงแค่โอนเงินมัดจำมานะคะ ที่มูลค่า 1,000 บาทนะคะ สนใจสามารถโอนจองได้เลยกับสวยนะคะ กรณีที่จองแล้วจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะคะ ทางโชว์รูมของเราก็ยินดีคืนเงินมัดจำให้นะคะ ไม่สะดวกขึ้นมาทำสัญญาเซ็นสัญญานะคะ เราก็มีไฟแนนซ์นะคะ บริการถึงที่เลยนะคะ ใครสนใจสามารถแวะเข้ามาชมกันได้นะคะ เป็นรถยนต์ปี 2012 นะคะ เป็น Isuzu All New ตัวแรกค่ะ สำหรับข้อมูลหรือรายละเอียดในคลิปนะคะ หากมีข้อมูลใดที่สวยไม่ได้แจ้งนะคะ พี่ๆสามารถโทรเข้ามาสอบถามสวยได้เลยนะคะ ที่ 081-274-4654 นะคะ สนใจอยากได้ข้อมูลจุดไหนเพิ่มเติมก็ลองโทรมาพูดคุยกับสวยได้นะคะสำหรับคันนี้เป็น All New 4 ประตูปี 2012 แต่งไว้ให้สวยงามเลยนะคะ ใครมองหาไว้ใช้งานในช่วงปีใหม่ก็ติดต่อสวยได้เลยนะคะ ในส่วนของคันที่2นะคะ ก็จะเป็นคันนี้เลยนะคะ คันที่2ก็จะเป็นคันนี้เลย เป็น Isuzu All New Cab เครื่องยนต์ 2,500 cc เชื้อเพลิงดีเซลเช่นกันนะคะ แต่คันนี้จะเป็นปี 2015 นะคะ ปีจะใหม่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ตัวนี้ทางโชว์รูมนะคะ ได้มีการแต่งให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ เอาไปขับซิ่งๆ ขับเท่ๆเลยนะคะ ช่วงปีใหม่นี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลงสเกิร์ตให้รอบคัน 1 ชุดนะคะสเกิร์ตสวยงามมากนะคะ อันนี้สเกิร์ตร้านเราใส่ให้นะคะ แล้วก็โหลดเตี้ยนะคะ ชุดอุปกรณ์โหลดเตี้ยที่ทางโชว์รูมของเราได้แต่งให้เพิ่มเติมนะคะ แถมล้อแม็กแฟชั่นไว้ให้ด้วยนะคะ เป็นแม็กแฟชั่นขอบ 17 นะคะสำหรับแคปคันนี้นะคะ เป็นแม็กขอบ 17 นะคะ แต่ 4 ประตูคันเมื่อกี้ก็จะเป็นแม็กใหม่ยางใหม่ขอบ 18 นะคะ ก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ตัวนี้เราขายอยู่ที่ 449,000 บาทนะคะ ราคาเท่ากันเลยนะคะ เรทเงินดาวก็ใช้เหมือนกันเริ่มต้นที่ 39,000 นะจ๊ะพี่จ๋า ค่างวดสามารถผ่อนได้สูงสุดถึง 7 ปี 84 งวดนะคะ 7 ปีคันนี้จะผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ 7,600 กว่าบาทนะคะ ถ้าพี่ๆต้องการผ่อนให้ระยะเวลามันสั้นลงนะคะ 6 ปีจะผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ 7,600 กว่าบาทค่ะ สนใจแบบไหนต้องการแบบไหนสามารถโทรเข้ามาพูดคุยกับสวยได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้างนะคะ เดี๋ยวดูที่เบาะแคปด้านหลังก่อนนะคะ อันนี้ทางโชว์รูมแถมของใหม่ให้เลยนะคะ ทางร้านของเราแถมของใหม่ให้ คอนโซลด้านหน้าเป็นสีดำนะคะ คันนี้จะมีถุงลมนิรภัยนะคะ ก็คือแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ มีตรงนี้1ลูกแล้วก็ตรงพวงมาลัยลูกหนึ่งนะคะ ระบบเกียร์คันนี้เป็น manual 5 speed แอร์ก็เป็นแบบ manual แบบ ใช้มือปรับอยู่นะคะ เครื่องเล่นก็ CD สามารถใช้งานได้ วิทยุ FM AM ก็ใช้งานได้ปกติ นะคะ ตัวนี้เครื่อง 2005 นะจ๊ะ สนใจชอบ 4 ประตูหรือชอบตัวแคปนะคะ สามารถโทรมาสอบถามสวยได้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ที่มีเอกสารมีหลักฐานให้ไฟแนนซ์เขาสามารถตรวจสอบได้ พ่อค้าแม่ค้าพนักงานบริษัทผู้รับเหมารปภ.สามารถออกรถกับสวยได้นะคะ ขายของตามตลาดนัดก็สามารถออกได้นะจ๊ะสำหรับคุณพี่ท่านใดคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ไปเปิดเครดิตกับเต็นท์รถมือสองที่เต็นท์อื่นๆมาแล้วนะคะ แต่จัดไม่ผ่านนะคะ สวยยินดีให้คำปรึกษานะคะ ใครเคยไปจัดไฟแนนซ์กับเต็นท์รถมือสองในเต็นท์อื่นๆแล้วจัดไม่ผ่านสามารถโทรมาพูดคุยกับสวยได้เลยนะคะ ยินดีให้คำแนะนำกับพี่ๆทุกท่านนะจ๊ะสำหรับคุณพี่ท่านใดที่สนใจและกำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานนะคะ สามารถโทรมาพูดคุยกับสวยได้เลย รับประกันให้นะคะ รถทุกคันของทางโชว์รูม V88 ไม่มีประวัติอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะ ผ่อนหมดโอนรับเล่มได้ 100% นะจ๊ะพี่จ๋ารถที่นี่นะคะ ปลอดภัยนะคะ ผ่อนหมดโอนรับเล่มกันได้ 100% นะคะ สนใจมองหาเป็นรถมือสองรุ่นไหนนะคะ ลองโทรเข้ามาพูดคุยกับสวยได้เลยนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นเครื่อง 2005 นะคะ ปี 2015 คันนี้ไมล์กิโลวิ่งมาอยู่ที่ 25,664 กิโลนะคะสำหรับตัวนี้นะจ๊ะ ลองเปรียบเทียบลองศึกษาดูนะคะ ระหว่าง All New 10 ประตูปี 2012 กับ All New Cab ปี 2015 พี่ๆชอบแบบไหนนะคะ ใครสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรืออยากได้รูปเพิ่มเติมลองโทรเข้ามาพูดคุย แอดไลน์เสือเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ 0812744654 นะคะ ชอบแบบไหนสนใจแบบไหนติดต่อสอบถามเสือเข้ามาได้เลยนะคะ ระหว่าง 2 คันนี้นะจ๊ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากพี่ๆทุกท่านนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สวยด้วยเนาะในช่องทาง YouTube ทางเพจ Facebook นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สวยด้วยในการทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวยต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านกันไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ